สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำลายเล็บ เอ่อประมาณคริสต์มาสนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายเหมือนสเวตเตอร์นะคะ แต่ว่าวันนี้จะมีเป็นโรยเหมือนเป็นกากเพชร บนเส้นของสเวตเตอร์นะคะ วันนี้สีก็เป็น สีขาวนะคะ อันนี้เป็นสีขาวจากขวดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสีกากเพชรทองนะคะ วันนี้เราจะมาทำต้นคริสต์มาสแบบง่ายๆกันนะคะ ให้ดูมีอะไรนะคะ อันนี้จะเป็นเจลที่ทำนูนนะคะ ทาแล้วเขาจะนูนเลยไว้สำหรับทำสเวตเตอร์นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นเล็บ พี วี ซี นะคะ ที่เราทา base นะคะ อบแล้วแล้วก็ลงสีไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อบเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เรามาทำสามเล็บนี้กันก่อนดีกว่านะคะ อ่า ให้เราเตรียมสีขาวนะคะ แล้วก็สีทองนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ แต้มสีขาวลงไปในถาดสีเพิ่มนะคะ แล้วก็สีทองนะคะ วันนี้เราเป็นแบบเส้นๆแบบนี้ เพื่อนๆใช้แบบที่ สะดวกได้เลยนะคะ พอดีสีทองเราชอบสีนี้ วันนี้จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ตัวหมุดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มนิ้วโป้งก่อน ให้จิ้มสีขาวนะคะ จิ้มไปเรื่อยๆค่ะ เว้นระยะแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็เพิ่ม เจลขึ้นมาหน่อยอีกรอบนึง เสร็จแล้วก็ เช็ดหมุด แล้วก็ทำสีทองค่ะ นี่ค่ะ ทำติดกันได้เลย วันนี้เราจะทำ เขาเรียกว่าตัวนี้อะไรอะ ห่วงหน้าประตู วันคริสต์มาสเนาะ อ่า แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ใช้นี่เลยค่ะ ไม้จิ้มฟันเนี่ยค่ะ หมุนไป รอบๆ อืม แบบนี้เห็นไหมคะ ได้แล้ว อ่า เข้าตู้อบเลยนะคะ ต่อไปเล็บนี้นะคะ ให้เรา ทำแบบนี้นะคะ ใส่จุดจุดหนึ่ง ข้างบนแบบนี้ อ่า เสร็จแล้ว ทำ สับหว่าง เป็นเส้นสับหว่าง เนี่ยค่ะแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำสีทองนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้จากขวดเลยเพราะของเราเป็นเส้นๆไว้อยู่แล้ว พู่กันเขาเป็นเส้นๆอ่า ของเพื่อนๆก็สามารถเอาจากถาดสีเนี่ยแล้วก็เอาพู่กันปลายแหลม ค่อยๆทำนะคะ อันนี้เราก็สอนแบบง่ายๆเนาะได้เงินเร็ว อ่าแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้เหมือนเดิมค่ะ กรีดขึ้นนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ ต้นคริสต์มาสเรา เขาเลยมาหน่อยแล้วก็เก็บหน่อย ไม่เป็นไร โอเค เข้าตู้อบเลยนะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นสโนว์เฟกสีขาวนะคะ ก็ใช้พู่กัน ปลายแหลมเหมือนเดิมนะคะ วาดสโนว์เฟกก็ทำเป็น ทำเป็นบวกก่อนนะคะ ให้ปาดพู่กันนะคะ ยาวๆเลยนะคะ ไม่ใช่ว่า ทำอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าปึ๊บ เขาจะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นก้อนๆ เห็นไหมคะ เราต้องปาดยาวๆเลย ถ้าเราไม่อยากให้เขาเป็นก้อน แล้วเราจะได้เส้นที่บางๆ เรามาทำสโนว์เฟกกันนะคะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะทำตรงนี้อีกอัน แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้สีทองของเราเนี่ยค่ะ ดอทรอบๆได้ ดอทที่เป็นปลายๆนะคะ ตอนนี้ก็ได้อบสามเล็บนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะติดเป็นพวกอะไหล่นิดนึงนะคะ ให้เขาดูมีอะไร อ่า อันนี้เราก็จะทา ตัวกาวเจลนะคะ เข้าตู้อบเลย เสร็จแล้วอันนี้เราจะ เพ้นท์เป็นรูปดาวสีทองนิดนึง แป๊บนึง อันนี้เราอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทาเคลือบ ตัวอะไหล่เขา เขาจะได้ไม่หลุดนะคะ ย้ำเขา อันนี้เราวาดดาวข้างบนต้นคริสต์มาสแล้ว เดี๋ยวเราจะติด หมุดนิดนึงตรงกลางเขานะคะ หมุดของเราอันเล็กๆ อบนะคะ อันนี้เราย้ำอะไหล่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะ ทำ ดอทดอทสีทองนะคะ อันเล็กๆเล็กๆ โอเค เข้าตู้อบนะคะ สองเล็บนี้นะคะ เราทาสีขาวนมมาไว้นะคะ เล็บนี้เราทาเต็มเล็บ เล็บนี้เราทา เอ่อ เลยครึ่งเล็บมาหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาทำลายสเวตเตอร์กันนะคะ อันนี้เป็นสีเจลนะคะ ที่ทาแล้วเขาจะนูนเลยนะคะ แต่ว่าสียี่ห้อนี้เขาจะเหนียวอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีไม่เหนียวก็สามารถใช้ได้เลย แต่อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ เอ่อ ซื้อสีมาแต่ว่าเหนียวเกินไปทำไม่ได้นะคะ เราก็จะ เนี่ยค่ะบอกวิธี ให้เขาไม่เหนียวจนเกินไปนะคะ เพราะนี้เหนียวเกินไปจน ไม่สามารถทำนูนได้นะคะ เพราะว่าติดผูกกันมาก ก็ตักสีนะคะออกมาในถาดสี แล้วก็เติมสีขาวจากขวดนะคะ นิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาผสมกันแล้วเขาจะได้ไม่ ติดผูกกันมากนะคะ ผสมเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็น สีที่เราได้ผสมกับสีขาวเรียบร้อยแล้วนะคะ สองเล็บนี้นะคะ เราทาตัวท็อปด้านข้างบนสีขาวนะคะ บนสีขาวนม เพราะว่าเดี๋ยวพอเราทำนูนเสร็จเนี่ยนะคะ เราจะโรย เอ่อ โรย กากเพชรเล็กๆนะคะ เขาจะได้ไม่ไปติด ข้างบนนะคะ อ่ะ เราทาท็อปด้านเสร็จแล้ว อบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเช็ด หน้าเล็บนะคะ เช็ดหน้าเล็บอีกทีนึงนะคะ หลังจากเราทาท็อปด้าน ด้วยแอลกอฮอล์หรือคลีนซิ่งนะคะ รอให้เขาแห้งนิดนึงนะคะ จากนั้นค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นท็อปด้านแล้วนะคะ จากนั้นเราใช้เนี่ยค่ะ สีที่เราเตรียมไว้นะคะ ทำเส้น วันนี้เราจะทำเส้นเหมือนที่เราเคยสอนไปเป็นตัว เอส นะคะ ใส่เยอะนิดนึงก็ได้นะคะ ให้เขานูนๆ แล้วก็ทำตัว เอส นะคะ คราวนี้มองเห็นแล้วเพราะคราวที่แล้วเราพื้นเป็นสีขาวเลยมองไม่ค่อยเห็น ใช้ไม้ดอทดีกว่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพักเล็บนี้ไว้ก่อนนะคะ เรามาต่อด้วยเล็บนี้กัน เราก็ได้แล้วนะคะ สองเล็บนี้นะคะ แต่ว่าเรายังไม่เข้าตู้อบนะคะ เดี๋ยวเรามาโรยผงกันนะคะ เราก็จะใช้เนี่ยค่ะ ตัวดันหนังนะคะ ที่เป็นเหล็ก โรยไปเลยค่ะ เราจะโรยเสร็จแล้วเราจะใช้พู่กันเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แตะเบาๆนะคะ ไม่ต้องแรง อ่า เดี๋ยวงอพู่กันนิดนึง แตะเบาๆ เหมือนกดลงไปเบาๆนะคะ อย่าไปรูดนะคะ แตะแตะ นี่ เสร็จแล้วให้เข้าตู้อบนะคะ มาทำอีกเล็บหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ แตะเบาๆ เข้าตู้อบนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้อบตัวผงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการเอาผงออกนะคะ เราจะใช้อันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เกลี่ยเกลี่ยออก ไม่ต้องไปเกลี่ยแรงนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีความ มี glitter ติดอยู่ ใครอยากให้เขานูนกว่านี้ก็ใส่ตัว เจลนูนให้สูงกว่านี้นะคะ เล็บนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งเขาอีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสีเมทัลลิกนะคะ โอเคค่ะ อบนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะติดเป็นอะไหล่ เล็กน้อย เอาตู้อบค่ะ อบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราย้ำอะไหล่ค่ะ อบนะคะ สามเล็บนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทาตัวเจลหนึบนะคะ เข้าตู้อบนะคะ สองเล็บนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทาตัวเจลหนึบ เพราะว่าเราจะเคลือบตัวทรายนะคะ ทาบางๆก็พอนะคะ ไม่ต้องไปทาหนา เดี๋ยวเขาจะกบตัวนูนที่เราทำ กดพู่กันนะคะ ให้เขาเรียบๆ เข้าตู้อบเลยค่ะ แล้วก็ทาตัวท็อปนะคะ ตัวท็อป เราจะทาท็อปให้หมดเลยนะคะ แต่ว่าเล็บนิ้ว ชี้กับนิ้วนางเนี่ย เดี๋ยวเราจะทาท็อปด้านนะคะ เพราะว่าเราอยากให้เขา ด้านๆนะคะ เราชอบทาท็อปด้าน ชอบทาท็อปก่อนแล้วก็ทาท็อปด้าน ส่วนสองเล็บนี้นี่เราก็เกลี่ยให้เขา เห็นตัวนูนที่เราทำไว้นะคะ โอเค เข้าตู้อบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบวินะคะ รอบสุดท้ายเนี่ย โอเค ตอนนี้ได้ทาตัวท็อปทั้งทุกเล็บแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทาท็อปด้านที่นิ้วนางกับนิ้วชี้นะคะ ทาท็อปด้านต้องทาให้ให้ทั่วๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวด้านบ้างไม่ด้านบ้างนะคะ ใส่ท็อปด้านไปเยอะๆเลยค่ะ แต่ท็อปด้านยี่ห้อนี้เขาดีอะค่ะ เขา เขาด้าน ท็อปด้านบางตัวไม่ไม่ค่อยด้าน โอเคค่ะ เข้าตู้อบนะคะ หกสิบก็พอค่ะ ท็อปด้าน เรียบร้อยแล้วค่ะ เล็บลายคริสต์มาสนะคะ ก็แล้วก็มีเป็นเสื้อไหมพรมนะคะ ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนเป็นของตัวเองได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะคะ Nano Nail ดี ไอ วาย จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางร้านนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ